ย่อเนื้อหาไว้นะครับเพื่อนำไปศึกษาค้นคว้าต่อไปนะครับพระไตรปิฎกเล่มที่หนึ่งนะครับ เล่มที่หนึ่งนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับนะครับ เป็นพระวินัยปิฎกนะครับเกี่ยวกับเรียกว่าเป็นมหาวิภังค์ภาคหนึ่งปฐมภาคนั่นเองนะครับ ก็จะเกี่ยวกับสิกขาบทนะครับหรือข้อวินัยของพระภิกษุสงฆ์นะครับสิบเก้าข้อแรกนะครับเกี่ยวกับอาบัติหนักนะครับหรือความผิดสถานหนักนะครับก็คือ อาบัติปาราชิกนะครับอาบัติสังฆาทิเศษอนิยตนะครับ ท่าน ที่นะครับสนใจค้นคว้าก็สามารถที่จะไปศึกษาที่เล่มนี้ได้นะครับเล่มที่หนึ่ง ในสี่สิบห้าเล่มซึ่งพระวินัยปิฎกก็มีอยู่นะครับแปดเล่มนะครับในสี่สิบห้าเล่มนะครับขอบคุณมากครับ ย่อเนื้อหานะครับไว้เพื่อศึกษาต่อไปนะครับเกี่ยวกับพระไตรปิฎก เล่มที่สองในสี่สิบห้าเล่มนะครับ สำหรับเล่มที่สองนี้นะครับก็ถือว่าเป็น ในอยู่ในวินัยปิฎกนะครับเป็นมหาวิภังค์นะครับก็แบ่งเป็นใหญ่ๆเป็นภาคสองเรียกว่าสิกขาบทของพระภิกษุสงฆ์นะครับ ก็จะเกี่ยวกับอาบัติเบานะครับหรือความผิดสถานเบาตั้งแต่ อาบัตินิสสัคคียปาจิตตีนะครับ จนครบสองร้อยยี่สิบเจ็ดสิกขาบทนะครับ ท่านสามารถไปศึกษาค้นคว้าต่อได้นะครับ ใน เล่มที่สองในสี่สิบห้าเล่มนะครับ ก็ถือว่าเป็น พระวินัยปิฎกซึ่งมีอยู่แปดเล่มในสี่สิบห้าเล่มนะครับขอบคุณครับ ย่อหัวข้อไว้นะครับพระไตรปิฎกเล่มที่สามนะครับเพื่อประโยชน์ในการค้นคว้าต่อไปนะครับ เล่มที่สามนะครับก็อยู่ในสี่สิบห้าเล่มของพระไตรปิฎกนะครับ เล่มที่สามนี้ก็ จะจัดอยู่ในเขาเรียกว่า แปดเล่มของพระวินัยปิฎกนะครับรวมทั้งหมด คือวินัยปิฎก ในส่วนของเล่มที่สามเกี่ยวกับ ภิกษุณีวิภังค์นะครับก็คือสิกขาบท ของพระภิกษุณีนั่นเองจำนวนสามร้อยสิบเอ็ดข้อนะครับ สำหรับประเทศที่มียังมีพระภิกษุณีนะครับหรือว่าท่านผู้สนใจศึกษาเกี่ยวกับ ข้อวินัยนะครับข้อปฏิบัติ ของพระภิกษุภิกษุณีนะครับท่านก็สามารถไป ศึกษาเพิ่มเติมค้นคว้าได้ในพระไตรปิฎก เล่มที่สามนะครับ ก็จัดเป็นพระวินัยปิฎกนะครับในสี่สิบห้าเล่มนะครับขอบคุณครับ เล่มที่สี่ในสี่สิบห้าเล่มนะครับ ย่อไว้เพื่อจะง่ายในการค้นคว้านะครับ ก็จัดว่าเป็นมหาวรรคภาคหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่าเกี่ยวกับสิกขาบทนอกปาติโมกข์นะครับก็คือ นอกจากที่นำมาสวดปาติโมกข์นั่นเอง นอกจากวินัยสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะครับ ก็เป็นระเบียบข้อบังคับทั่วไปเกี่ยวกับความเป็นอยู่และการดำเนินกิจการของภิกษุสงฆ์นะครับ ก็จะมีอยู่สี่ขันธกะก็คือสี่หมวดนั่นก็คือเรื่องกำเนิดนะครับภิกษุสงฆ์นะครับ และการอุปสมบทเรื่องอุโบสถเรื่องการจำพรรษาและเรื่องการปวารณา สามารถค้นคว้าเพิ่มเติมได้ที่เล่มสี่เลยนะครับขอบคุณมากครับ เล่มที่ห้าในสี่สิบห้าเล่มของพระไตรปิฎกนะครับย่อความไว้เพื่อใช้ค้นต่อนะครับ เล่มที่ห้านะครับก็เป็นพระวินัยปิฎกนะครับ ชื่อว่ามหาวรรคภาคสองนะครับ ก็จะเป็นวรรคใหญ่หรือตอนใหญ่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ สิกขาบทนอกพระปาติโมกข์นะครับระเบียบข้อบังคับทั่วไปนอกจาก พระวินัยสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะครับ ก็จะแบ่งเป็นหกหมวดหรือขันธกะนะครับก็เกี่ยวกับ หมวดที่หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องเครื่องหนังนะครับ หมวดที่สองเกี่ยวกับเรื่องเภสัชหรือยานะครับบทที่สามเกี่ยวกับเรื่องกฐิน ส่วนบทที่สี่เกี่ยวกับเรื่องของจีวรนะครับบทที่ห้าในเรื่องของการนิคหกรรมเรียกว่าวิธีการลงโทษพระภิกษุตามพระวินัย นะครับแล้วก็ ในหมวดที่หกก็เกี่ยวกับเรื่องการแตกแยกหรือการปรองดองกันนะครับความสามัคคีกันของพระภิกษุตามวินัยนั่นเองนะครับสามารถค้นคว้าเพิ่มเติมได้ที่เล่มที่ห้าพระวินัยปิฎกนะครับขอบคุณมากครับ เล่มที่หกนะครับในสี่สิบห้าเล่มของพระไตรปิฎกย่อความไว้เพื่อใช้ค้นต่อกันนะครับ เล่มที่หกก็ยังอยู่ในพระวินัยปิฎกนะครับเรียกว่าเป็นจุลวรรคนะครับภาคหนึ่ง จุลวรรคก็คือตอนเล็กๆวรรคเล็กๆนะครับภาคหนึ่งสิกขาบทนอกปาฏิโมกข์นะครับตอนปลายก็จะมีอยู่สี่หมวดหรือสี่ขันธกะนั่นเองนะครับหมวดที่หนึ่งก็เกี่ยวกับสังฆกรรมนะครับการลงโทษ พระภิกษุตามวินัยขยายจาก จากเล่ม เล่มห้านะครับ ทีนี้ก็เป็นบทที่สองเกี่ยวกับการอยู่ปริวาสนะครับก็คือวัดนะครับข้อปฏิบัติเพื่อการออกจากอาบัติสังฆาทิเศษนะครับ หมวดที่สามก็เกี่ยวกับการรวบรวมเรื่องการ ออกจากอาบัติ สังฆาทิเศษหรือวิธีการออกจากอาบัติเช่นวิธีที่เรียกกันว่ามานัตอัพภานเป็นต้นนะครับ ส่วน หมวดที่สี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการระงับอธิกรณ์อธิกรณ์ก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ เช่นเรื่องการโต้เถียงเรื่องธรรมวินัยหรือการกล่าวหาว่ามีภิกษุเป็นอาบัติเป็นต้น หมวดนะครับหมวดที่สี่นี่ก็จะอธิบายรายละเอียดนะครับวิธีระงับนะครับ ข้อพิพาทต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับก็เรียกว่าอธิกรณ์นะครับเล่มหกไปศึกษาต่อกันได้นะครับขอบคุณครับ เล่มที่เจ็ดนะครับในสี่สิบห้าเล่มของพระไตรปิฎกนะครับย่อไว้เพื่อที่จะ ง่ายต่อการค้นคว้านะครับ สำหรับเล่มที่เจ็ดนะครับก็ชื่อว่าเป็นจุลวรรคนะครับก็คือวรรคเล็กน้อยนะครับภาคสองนะครับ เป็นเกี่ยวกับสิกขาบทนอกพระปาติโมกข์ ก็จะมีแปดขันธกะหรือแปดหมวดนะครับหมวดที่หนึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับ ในเรื่องของการอาบน้ำการดูมหรสพนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองก็เกี่ยวกับ วัดที่กับที่อยู่อาศัยเครื่องใช้ผ้าปูนะครับเรื่องที่สามเกี่ยวกับเรื่องที่สงฆ์แตกกันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของพระเทวทัตนะครับ เรื่องที่สี่ก็เกี่ยวกับเรื่องของข้อวัดนะครับหรือข้อปฏิบัตินะครับ การปฏิบัติต่ออาคันตุกะพระอาคันตุกะการปฏิบัติต่อพระอุปัชฌาย์นะครับการปฏิบัติต่ออาจารย์เป็นต้นนะครับ ในเรื่องของ หมวดที่ห้านะก็เรื่องการการงดหรือการหยุดสวดปาฏิโมกข์นะครับที่หกก็เกี่ยวกับเรื่องของภิกษุณีนะครับ ก็จะมีข้อวัดของพระภิกษุณีแล้วก็ ที่มาของข้อวัดนะครับความเป็นมานะครับข้อที่เจ็ด หมวดที่เจ็ดก็เรื่องของ การสังคายนาครั้งที่หนึ่งนะครับเรื่องของพระอรหันต์ห้าร้อยรูปนะครับก็จะเป็นเหตุการณ์ในการสังคายนาครั้งที่หนึ่งนะครับ หมวดที่แปดเกี่ยวกับเรื่องของพระอรหันต์เจ็ดร้อยรูปนะครับที่ ร่วมกันสังคายนาครั้งที่สองนะครับก็เป็นของเหตุการณ์แล้วก็ สาเหตุในการที่จะต้องมีการการสังคายนาครั้งที่สองนะครับสามารถที่จะไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับจากเล่มเจ็ดนะครับของพระไตรปิฎกครับขอบคุณมากนะครับ มาถึงเล่มที่แปดในสี่สิบห้าเล่มของพระไตรปิฎกนะครับเป็นเล่มสุดท้ายของพระวินัยปิฎกนะครับย่อไว้เพื่อที่จะสะดวกในการค้นคว้ากันต่อไปนะครับ สำหรับเล่มที่แปดนั้นก็ชื่อว่าปริวารนะครับก็เป็นเล่มสุดท้ายของพระไตรปิฎกนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของการถามตอบ พระวินัยนะครับสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะครับ มีการถามตอบเกี่ยวกับศีลของภิกษุณีแล้วก็หลายประเด็นด้วยนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของประโยชน์นะครับประโยชน์ในการบัญญัติสิกขาบท มีสิบประการนะครับรายละเอียดนะครับในการ บัญญัติสิกขาบทนะครับการจัดหมวดหมู่ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องอธิกรณ์หรือการระงับอธิกรณ์ก็นำมาจัดหมวดหมู่นะครับจัดเป็นหมวดเป็นหมู่นะครับแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของกฐินก็นำมาจัดเป็นหมวดเป็นหมู่ไว้ในเล่มนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ที่มานะครับสาเหตุของการเกิดขึ้นของอาบัตินะครับแล้วก็การออกจากอาบัตินะครับก็จะอยู่ ที่ในเล่มนี้แล้วก็รวมคาถานะครับคำฉัน เพื่ออธิบายวินัยนะครับแล้วก็ มีการตั้งปัญหานะครับเป็นคาถานะครับ เพื่อ อธิบายวินัยนะครับเพื่อให้คิดนะครับเป็นปัญหาเพื่อให้นำไปคิดนะครับ ครับเหล่านี้ก็จะรวมอยู่ที่เล่มแปดนะครับ พระวินัยปิฎกนะครับ ในสี่สิบห้าเล่มนะครับขอบคุณครับ